มาด้าเซลประเทศไทยและทีมสวาทแคทจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเพื่อการกุศลนัดพิเศษ ระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับนครราชสีมามาสด้า FC รายได้มอบให้สมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิก
วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเริ่มต้นของการก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับของทางสวัสดิ์แคทก็หวังว่านะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับจะเป็นที่ชื่นชอบของทั้งแฟนบอลมาสด้านะครับที่ตามเชียร์สวัสดิ์แคทมาโดยตลอดนะครับแล้วก็รวมถึงแฟนๆของมาสด้าด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าสำหรับกิจกรรมในวันนี้ Mazda นะครับนอกจากที่สนับสนุนสวัสดิ์แคทมาตลอด 12 ปีนะครับก็ต้องถือว่าเป็น partner ที่มีความแนบแน่นนะครับแล้วก็มีปรัชญาในแง่ของการดำเนินธุรกิจหรือปรัชญาในแง่ของการทำทีมฟุตบอลที่ไม่แตกต่างกันนะครับในกิจกรรมของเรานะครับด้านหลังของผมก็จะเห็นว่ามันมีบูธมาสด้านะครับมาตั้งนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้ามีโอกาสที่จะเข้ามานะครับสัมผัสแบรนด์มากขึ้นนะครับแล้วเราก็เชิญชวนลูกค้านะครับเข้ามาชมการแข่งขันนะครับแมตช์กระชับมิตรในครั้งนี้พร้อมกับเขาเรียกว่ามีการมอบบัตรเข้าชมการแข่งขันฟรีนะครับแล้วก็รวมถึงเสื้อทีมสวัสดิ์แคทนะครับเพื่อให้ลูกค้ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับอย่างเต็มที่นะครับ
การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเพื่อการกุศลนัดพิเศษ ระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับทีมนครราชสีมามาสด้า FC พร้อมนำลูกค้ามาสด้าและแฟนบอลเข้าชมการแข่งขันอย่างคับคั่ง สร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเตะเป็นอย่างมาก บ่งบอกถึงกระแสนิยมของกีฬาฟุตบอลที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนคนไทย ผลการแข่งขันทีมเมืองทองเฉือนเอาชนะไปได้แบบสุดมัน 2-1 รายได้จากการแข่งขันในครั้งนี้จะถูกนำไปมอบให้กับสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ใช้กีฬาในการพัฒนาทักษะและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการทางสติปัญญาของไทยต่อไป ฟอร์ดประเทศไทยประกาศความสำเร็จทางยอดขายของ Ford Ranger และ Ford Everest ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2567 นี้ พร้อมเดินหน้ารุกตลาดครึ่งปีหลังผลักดันธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้น ชูกลยุทธ์ย้ำจุดแข็งของผลิตภัณฑ์รถ Ford ควบคู่ไปกับการดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนคนในครอบครัว พร้อมอัดกิจกรรมการตลาดที่เน้นเข้าถึงผู้บริโภคให้มีประสบการณ์ผ่านแคมเปญ Ford 28 ปี Anniversary มอบข้อเสนอพิเศษสุดรับเงินคืนและข้อเสนอสุดคุ้มด้านการบริการจำนวนมาก ในครึ่งปีแรกของปี 267 ที่ผ่านมา Ford Ranger และ Ford Everest ครองตำแหน่งรถที่มียอดขายที่ดีที่สุดอันดับที่ 3 ทั้งใน segment ของรถกระบะและรถ PPV ได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยยอดขายรวม 11,282 คัน ทำให้ Ford รักษาตำแหน่งอันดับหนึ่งในการตลาดรถกระบะขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้วยส่วนแบ่งตลาดถึง 29%และยังเป็นอันดับหนึ่งในตลาดรถกระบะ 4x4 แบบ 4 ประตู ด้วยส่วนแบ่งการตลาด 37%ด้าน Ford Everest รถ PPV กระแสดีต่อเนื่อง โดยมีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง 27%ในเดือนเมษาหลังจากการเปิดตัว Ford Everest Platinum เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ก็เดี๋ยวขอเล่าในตัวแคมเปญของ 28 ปี Ford ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นแคมเปญที่เราเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษเพื่อฉลองหมุดหมายสำคัญในการครบรอบ 28 ปี Ford ประเทศไทยนะครับ เรามีแคมเปญดีๆ ให้ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องของลูกค้าใหม่ให้ฟังก่อน โดยที่ถ้าลูกค้าออกรถนะครับ Ford ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger หรือเป็นตัว Everest ครับ ก็ในระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ จะได้ 1 สิทธิ์รับส่วนลด cashback สูงสุด 280,000 บาทนะครับ แล้วก็ออก 1 คันได้รับ 1 สิทธิ์ครับ แล้วก็มี week พิเศษนะครับในวันที่ 14-18 สิงหาคมนะครับ ถ้าออกในช่วง period นั้นจะได้รับ 28 สิทธิ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่นั้นก็สามารถเป็น also test รถนะครับที่โชว์รูมเราได้ แล้วก็เรามีตัว camping chair เป็นเก้าอี้พับที่น่าสนใจไว้สำหรับให้ลูกค้าที่มา test รถได้ด้วยครับ
ลูกค้าปัจจุบันนะครับของเรานะครับ Ford เองก็พร้อมยินดีที่จะดูแลลูกค้าของเรานะครับเนาะเรามอบโปรแกรม 3 โปรแกรมให้กับทางลูกค้าของเรานะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่นะครับส่วนลด 28%สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งของ Ford นะครับก็จะมีฝาปิดกระบะท้ายนะครับแล้วก็ sport bar นะครับของสำหรับที่เราทำงานร่วมกับทาง Hammer นะครับส่วนลด 28%สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับแล้วเราก็มอบแคมเปญส่วนนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับแล้วก็แหวนรองนะครับโดยมีมูลค่าทั้งหมด 280 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็โปรแกรมสุดท้ายที่เรามอบให้กับลูกค้านะครับคือส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มีการสนใจนะครับที่จะซื้อโปรแกรม Ford Care ของเรานะครับเรามอบส่วนลดพิเศษ 2,800 บาทให้กับทางลูกค้าของเราครับ